เฮ้ย ตกใจหมด
โอ้ยตกใจ
โอ้โห หายไปไหนมาเนี่ย หยุดยาวไปหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับแหม
เชอะ สวัสดีปีใหม่
ที่ผมหยุดยาวเนี่ยผมไม่ได้ไปเที่ยวหรอกนะ
มีภารกิจลับอะไรอีกล่ะ
ถ้าบอกอ่ะก็ไม่ได้เป็นความลับสิครับ
ช่างเหอะ เออนี่แล้วเป็นยังไงบ้างไปเขาดาวที่ไหนมา
ชุมชนสีฤดู
เหรอแล้วสนุกไหม
ไม่อ่ะ
อ้าว
แต่น่าจดจำมาก
มีอะไรเหรอ
ไฟดับ
ไฟดับ
พี่ไฟดับพี่ทำไงดีไฟดับพี่ไฟดับไฟดับพี่ไฟดับ ไฟดับไฟดับพี่
โอ้ยพอแล้วมึงไปเรียกรถดับเพลิงไหม
โอ้ยพี่นี่มันไฟไหม้
เฮ้ยไฟดับจริงๆนะวะ
จริงดิพี่เนี่ย ก็พี่กับผมอะนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันดีๆอยู่ดีมันก็ดับเฉยๆเลยพี่ เนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ
เห็น
เอ้า ทำไมพี่ไม่ตกใจโวยวายอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยนี่ไอ้ไมตรีกูก็นั่งดูทีวีอยู่กับมึงเนี่ยนะก็แค่ไฟดับแล้วมึงตื่นเต้นอะไรกันนักหนาวเนี่ยโอ้
โหพี่วันนี้มันวันสำคัญ มันเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มันก็ต้องเขาดาวกันทั้งพร้อมกันทั้งประเทศดิพี่
อ๋อสรุปแล้วนี่คือมึงอยากจะเขาดาวพร้อมทีวีใช่ไหม
โอ้พี่ปีใหม่ทั้งทีมันก็ต้องมีบรรยากาศดีๆสนุกสนานคึกคักโคมคามเฮฮาปาจิงโกะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สู่อาเซียน
โอ้พอพอ ไฟดับได้เดี๋ยวมันก็ติดได้เว้ย กูว่ามึงเนี่ยนะ แบบตกใจได้เวอร์ที่สุดในชุมชนเรานั่นเนี่ยโอ้
ชิบหายเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับใช่ไหมใช่ไม่จริงไม่จริง
จริงดิ
ดับทั้งซอยไหม
ไม่รู้ลงไปดูกัน
ดูสิ
สงสัยวันนี้กูว่าได้สนุกแล้ววะ ลุงหลาน
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่รู้หรือเปล่าว่า
ไฟดับ
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหรอ แป๊ดจิตสัมผัส
เฮ้ยจริงดิ
มีเสียงวิญญาณรอบตัวมากระซิบข้างหูว่า ในครัวไฟดับ
โห แม่นน่ะ
โอ้พี่ไปแกล้งเด็กมัน แหมน้องแพงว่าแต่ไฟมันก็ดับทั้งซอยแหละครับ
อ้าว โหย
แต่ทำไมทำหน้าตาเศร้าสร้อยจังเลย แค่ไฟดับนะเนี่ย
ก็หนูอ่ะอบเค้กไว้พี่แทนไทยอ่ะพอไฟดับอย่างเงี้ยพังหมดเลย
ไอ้แป๊ดไอ้แป๊ด แล้วฝั่งชุมชนห่วงทรัพย์ไฟดับหรือเปล่าวะ
เจ๊แล้วผมอยู่ตรงนี้ผมจะรู้ได้ยังไง
ก็ไปดูหน่อยสิจะได้แจ้งการไฟฟ้าซะทีเดียวเลย
เออเด้อ โอ้จะเดินมาทำไมเมื่อยวะ โทรศัพท์เอาก็ได้
โทรเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรถามแจ๊ดเอา
ฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหล
มีอะไรพี่แป๊ะ
แจ๊ดอยู่ไหนวะฮัลโหล
ใกล้ๆนี่แหละพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วพี่
ถึงไหนวะ
ข้างหลังไงพี่โอ้
เฮ้ย
นี่
อยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้า มาพร้อมกันตั้งแต่บ่ายนะพี่ จำไม่ได้เหรอ
ว่ามาตั้งแต่บ่ายไม่อยู่ไหนมาวะ
เอ้า ผมก็ไปทำเค้กไง
ที่ไหน
หลังร้านไง อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
โอ๊ย มึงจะถามกันอีกนานไหมเนี่ย กูอยากจะรู้ว่าไฟดับทั้งสองฝั่งเลยไหมพวกมึงไปดูทีสิ
ป่ะเดี๋ยวผมไปด้วยแล้วกัน
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้นะพี่อ่ะไปไม่ได้พี่อ่ะอยู่ชุมชนสีฤดูพี่อ่ะข้ามฝั่งไปชุมชนห่วงทรัพย์อ่ะไม่ได้
ใช่ ไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันเถื่อน
มึงอยู่นี่แหละ แจ๊ค
ว่าไงพี่
ไป
โอเคโชคดี
เฮ้ยแล้วมึงไม่ไปเหรอ
เอ้าโตแล้วไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
คนเดียวก็ได้
แหมล้อเล่นไปด้วยไปด้วย
โอ้ย
ขอให้วันนี้ไฟอย่าดับนานเลยนะยิ่งเป็นวันเขาดาวด้วยอ่ะแม่
ไปดูกันแล้ว
ฟังแบบนี้ดูไม่เห็นน่าสนุกเลย นี่เรียกว่างานกร่อยเลยนะเนี่ย
มันน่าจดจำตรงที่ทำให้เห็นรูปธรรมอะไรบางอย่างนะครับ
อะไรเหรอ
ลองฟัง3ข้อนี้ดีๆนะ ข้อ1ความมืด
ไฟดับทั้งสองฝั่งคลองใช่
เรากำลังจะเข้าสู่ยุคมืดเว้ย
โอ้
ไม่ตลกเลยนะไอ้สายฟ้า กูเนี่ยนะไม่อยากต้อนรับปีใหม่ด้วยความมืดมิดอย่างนี้เว้ย
ใช่พี่มันลางไม่ดีเลยนะพี่
ช่วยไม่ได้วะ
เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วด้วย
โอ้ย สงสัยเขาดาวปีใหม่ปีนี้คงไม่ฟินเหมือนทุกปีแน่เลย โอ้ย เซ็งเปียด
หม้อแปลงระเบิด
ใช่ พวกมึงเอา M79 ไปยิงหม้อแปลงใช่ไหม
อย่างพวกกูจะเอา M79 จากไหนวะ
นักเลงคลองหวงทรัพย์ เขาไม่ทำแบบนี้หรอกเว้ยไม่มีอาวุธหรอก
ถึงแม้จะมีก็ไม่บอกใช่ไหม
อันแน่นอน
พวกมึงเนี่ยจะเอาฮากันไปถึงไหน
พี่น้องครับ
คือว่า
มีอะไรลูก
พระอาทิตย์ ตกดินแล้ว
ข้อที่ 2 ความขัดแย้ง
เอาจริงๆปะล่ะ
มึงว่ามา
เราสองชุมชนเนี่ยนะ ก็ใช้ไฟหม้อแปลงเดียวกัน
ถูกแล้วไง
เอ้าลุงสันติผมไม่เข้าใจ
มึงก็พูดมาสิ
ชุมชนสี่ฤดูนะ มีห้องแถวแออัดคนก็เยอะแยะยั่วเยะ นี่แหละที่ทำให้ไฟมันโหลด
ถูกต้องกูผิดอีกใช่ไหมถูกกูผิดใช่ไหม
ใช่แล้วเฮ้ย ชุมชนคลองหวงทรัพย์ของพวกพี่อะไรผิด
เฮ้ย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 ไอ้แว่นพูดมาให้เคลียร์หน่อยดิ
เฮ้ย ก็ไอ้ตลาดใหญ่ฝั่งบ้านพี่แหละกินไฟมากกว่าซอยบ้านผมทั้งซอยอีก
เอ้าไอ้แว่นไอ้ไมตรีเอ็งพูดไม่คิดว่ะ ถ้าไม่มีตลาดพวกกูเอาอะไรรับประทานครับ
กินใช่
กินอะไรกัน
โอ๊ยโอ๊ย พวกมึงอ่ะอย่าทะเลาะกันวันนี้ได้ไหมเนี่ย
เอา เจ๊เข้าข้างมันนี่นะ
เปล่ากูเป็นกลาง
สลิม
นี่พานใส่กูอีก
จะว่าไปนะพวกเรา
ร้านเจ๊ ก็ใช้ไฟร่วมของพวกเราจริงไหม
ถูกของไอพี่แป๊ด
อ่ะ
ร้านค้าอย่างเงี้ยเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเปลืองไฟที่เป๋งเลยพี่
โอ้ยไอ้แว่นนี่ว่าร้านเขาเหรอน้อยแน่ไอ้แว่น
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วไม่ทะเลาะเลยทั้งคู่แล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยนะ โอ้เนี่ยไฟมันดับจนแทบจะมองไม่เห็นหน้ากันอยู่แล้วแล้วพวกมึงจะทะเลาะกันทำไมฮะโอ้ตายตาย
อะไรอีกอะ
เขาดาวไม่สนุกเลยอ่ะหนูเกลียดทุกคนเลยเกลียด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 ทุกคนเลย แม่ดูดิ
ครับ คือ ทำไมพวกเราทุกคนน่ะแทนที่เราจะมาทะเลาะกัน ไม่เอาเวลาไปหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาแล้วครับ
อ๋อนี่ การไฟฟ้าเขาแจ้งว่ามีการใช้ไฟเกินกำลัง ตัวการที่ทำให้ไฟมันดับในคืนนี้นะ มันอาจจะไม่ใช่พวกเราก็ได้ ใช่ไหม ทะเลาะกันทำไม
ข้อที่3คนโกง
ไม่นึกเลยนะพี่ ไอ้บ้านที่ขโมยไฟหลวงอ่ะ มันจะเป็น มหาเศรษฐีเจ้าของโรงงาน
<laughs>
พี่เนี่ยช่างสังเกตจริงๆไปเจอจนได้
ไอ้บ้านเนี้ยมันโกงจนชิน เอ้ยแต่ชาวบ้านเขายังเกรงใจพวกมันนะเว้ย เพราะว่าลูกหลานริมสองฝั่งคลองเนี่ยต้องทำงานให้กับโรงงานของมัน
ไม่ไหวเลย ชาวบ้านอ่ะฝากปากท้องไว้กับมันแท้ๆ ที่ไหนได้ไปโกงกินเขาซะเอง <laughs> จนเดือดร้อนกันไปทั่วหมดแล้วเนี่ย
เออนี่ แต่วันเนี้ย ไฟดับ ถือว่าเป็นโชคดีนะเว้ย
ยังไงอะพี่
เอา นี่อันที่จริงอะ บ้านมหาเศรษฐีอะรวยจะตายไป ไม่จำเป็นต้องขโมยไฟใช้
จริงของพี่
แล้วรู้ไหม ว่าวิธีการโยงสายไฟเนี่ย มันโยงยังไง
อ๋อ ไม่รู้พี่ ไม่เป็น
แล้วมึงจะอ๋อทำไมวะเนี่ย มันโยงลงใต้ดิน ใต้ดินบ้านมันไง
ใต้ดินบ้านมัน ใต้ดินบ้านมัน หรือว่า มันอาจจะเกี่ยวกับ ลัทธินารีขี่คังคก <laughs>
อ่ะ ไอเศรษฐีเจ้าของโรงงานเนี่ยนะ
ใช่
แม่งเอ้ยไหนบอกว่าคนรวยไม่โกงไงวะ
ใช่ไม่หนำซ้ำนะทำให้พวกเราแตกแยกกันอีก
โอ้ยผมละขึ้นเลยพี่ แบบนี้เราไปยิงผู้ใส่บ้านมันเลยดีกว่า
มึงนี่กระจอกชิบหายเลย แต่น่าสนุกดีว่ะไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ๊
ห้ามพวกผมทำไม
เฮ้ย มันเป็นสิ่งไม่ดี
อ๋อ
เจ๊แกเป็นพวกสุภาพชนไงพี่แกไม่นิยมความรุนแรง
โอ้แม่พระ
เปล่าไอ้พวกโรงงานนั้นน่ะมันมาอุดหนุนกูเยอะเดี๋ยวลูกค้ากูหาย
โอ้ย น้อยอีส้มซ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าหากินกับระบอบนะเว้ย
แหม ลุงอ่ะขอนิดนึงนะ
ก็ได้ เฮ้ย ยายคำแพงหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็งานปีใหม่ล่มไม่เป็นท่า มันไปนั่งซึมอยู่หลังร้านนู่นน่ะ
แหม ใครว่างานล่มเหรอจ๊ะเจ๊จ๋า
กูนี่แหละว่า
โอ้ย
ฉลองปีใหม่มืดตื้อๆแบบเนี้ยกูไม่เอาด้วยคนหรอก ลางไม่ดี ชีวิตกูมืดมนไปตลอดปี
ปีที่ผ่านมามันก็มืดมนพอแล้วเว้ย
ใช่
โห ถ้ามันมืดมนนักนะครับพวกเราอ่ะก็มาช่วยทำให้มันสว่างขึ้นสิครับ
ยังไงวะอ่ะนี่ไง
เทียน
นี่ จะกลัวอะไรกับความมืด มา พวกเราทุกคนช่วยกันจุดเทียนแล้วก็ฝ่าความมืดไปด้วยกัน
มา คนละไม้คนละมือ มาช่วยให้เมืองไทยสว่างไสวใช้ไล่ก็เดินกันดีกว่ามา
ไอ้คำแพงต้องดีใจแน่ๆเลย
มา
โอ้โห สวยจังเลย
โอ้
ไหมชอบเห็นไหม
เห็นไหม บอกแล้วไงว่างานอ่ะไม่ล่มหรอก งอแงอยู่ได้
ดีใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เวลาเขาดาวแล้ว
โอ้โห โรแมนติกนะเนี่ย
ใช่
ความมืดมิด ความขัดแย้ง และคนโกง เรารู้แล้วล่ะว่านายเห็นโมเดลอะไร
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ ข้อที่เราประทับใจมากที่สุดก็คือข้อสุดท้ายนี่แหละ
อะไรเหรอ
แสงสว่าง
แสงสว่าง
3 2 1 สวัสดีปีใหม่
ไม่มีใครอย่างรู้อนาคตของประเทศว่าจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่นอนที่สุดคือไม่มีใครชอบความมืดมิด แต่คนเรามักลืมไปว่า เมื่อแสงเล็กๆมารวมกัน ก็เกิดเป็นแสงสว่างที่เจิดจ้าขึ้นมา และบางที อาจเกิดปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดฝันขึ้นก็ได้
ไฟมาแล้ว
เฮ้ย มาพวกเรามาร่วมฉลองให้กับตัวเองโดยที่ไม่ย่อท้อต่อความมืด
แสงสว่าง กำลังรอพวกเราอยู่
กำลังมา เอารวย
ดึกเดินเลยในที่สุด <coughs> เราก็ได้เฉลิมฉลองปีใหม่กับแสงไฟอีกครั้งสักทีแล้วนะลุง
เออ
ก็ดึกเลย อะไรเหรอพี่ การ์ด หรือจดหมายอวยพรปีใหม่เหรอ
แทนไทยไปแล้ว
ฮะ
ไปไหนวะ
เดินทางไกล ไอ้นี่มันรู้เยอะกว่าที่กูคิดนะ
เป็นการต้อนรับปีใหม่ที่น่าจดจำจริงๆด้วย
คุณอิงครับ
คะ
คือผมต้องไปแล้วนะครับ
อืม ส่งงานเหรอ นี่อะไรอ่ะ
นี่คือหลักฐานการยักยอกเงินสปอนเซอร์ของเฮียสอน และกรรมการที่มีเอี่ยวทั้งหมดทุกคน อยู่ในนี้นะครับ
ฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีแห่งแสงสว่างของสถานีครับ
เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย อิงงงไปหมดแล้วอ่ะ
ผมแค่อยากให้คุณอิง เจอคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงที่นี่ได้นะครับ
ใครอ่ะ
เขาชื่อ เอาเป็นว่า คุณอิง อ่านดูเองแล้วกันนะครับ
อ๋อ อืม